ก่อนอื่นต้องขออภัยนะคะ ซึ่งตอนแรกมาก็แสงก็ยังไม่ไม่เอื้ออำนวยต่อการถ่ายทำนะคะ ที่จะไลฟ์สดออกไป ตอนนี้คือแสงแสงระบบแสงได้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นแสงจากธรรมชาติ หรือที่เรารู้จักว่าแสงจากพระอาทิตย์นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวสุรัสวดีปู่น้อย บรรณารักษ์อัตราจ้าง ห้องสมุดประชาชนอำเภอไชโยค่ะ ค่ะ กศน.อำเภอไชโย ห้องสมุดประชาชนร่วมกับสำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทองค่ะ ค่ะ ก็ให้มีการส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ ผ่านทางออนไลน์นะคะ ค่ะ ดิฉัน เอ่อบรรจอยนะคะ หรือที่เรียกเต็มๆก็คือบรรณรักษ์นะคะ ตอนนี้ขอแทนตัวเองว่าบรรจอยนะคะ ก็ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการกศน.อำเภอไชโย ท่านผอ.สุรีอ่วมจันทร์นะคะ ได้ มอบให้มาส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านทางออนไลน์นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำหนังสือของห้องสมุดของเรานะคะ ค่ะ วันนี้ก็ไม่ให้ช้าเลยนะคะ เออลืมไปค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ก็กาดอย่าตกนะคะ ต้องพก หน้ากากอนามัยตลอดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้กาดตกนะคะ ค่ะ ก็คือวันนี้ก็ ก็จะเห็นใช่ไหมคะ ว่าวันนี้บรรจอยมาอยู่ในท้องนานะคะ จะดูแปลกตาไปนิดนึง เอ่อเป็นท้องนาที่เขียวนะคะ ดูดูแล้วก็คือสบายตามากค่ะ เป็นธรรมชาตินะคะ ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ บรรจอยก็เอ่อนำมาจากห้องสมุดนะคะ เป็นหนังสือชื่อเรื่องเคล็ดลับจากปราชญ์ในแปลงนา หนึ่งไร่หนึ่งแสนสี่ภาคนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นชื่อหนังสือนะคะ ค่ะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้ก็ มีเนื้อหาที่น่าอ่านมากนะคะ บรรจอยก็จะมาเล่าให้ฟังสั้นๆนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำทำนาในยุคปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันนั้นเราใช้เครื่องมือที่ผลิต สร้างขึ้นมาเองนะคะ แล้วนอกจากจะเป็นเครื่องมือแล้ว ก็ยังใช้ สัตว์ก็คือควายนะคะในการทำนาด้วยนะคะ แล้วเกี่ยวกับพวกปุ๋ยพวกยาก็คือเกิดขึ้นจากธรรมชาตินั่นเองนะคะ ซึ่งมายุคปัจจุบันของเรา ก็ได้มีนำ นวัตกรรมในการทำนาเข้ามา มีรถเกี่ยวข้าว มีการปลูกข้าวโดยใช้รถเกี่ยวเก็บเกี่ยวโดยใช้รถ แล้วก็ การใช้ยาก็คือว่าจะใช้ สารเคมีเข้ามาร่วมด้วยนะคะ ซึ่งในเล่มนี้ก็จะบอกถึงปราชญ์นะคะปราชญ์ชาวบ้านภูมิปัญญาชาวบ้านได้นำเอา ทั้งการทำนาในยุคอดีต กับปัจจุบันมาผสมผสานกันและก็เกิดนวัตกรรมขึ้นมาใหม่นะคะซึ่งนวัตกรรมนั้นจะเป็นอะไรถ้าผู้ชมนะคะที่ชมไลฟ์สดนี้อยู่หรือว่าจะชมย้อนหลังนะคะก็สามารถเข้าไปยืมหนังสือเล่มนี้ได้ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอไชโยนะคะหนังสือเล่มนี้จะอยู่ในหมวดหกร้อยนะคะ หมวดหกร้อยของเราคือ เอ่อ เอ่อประวัติศาสตร์นะคะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง เอ่ออยู่เอ่อไม่ใช่ประวัติศาสตร์นะคะขอโทษนะคะหมวดหก หกร้อยวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะคะหมวดหกร้อยวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะคะ ค่ะถ้าสนใจว่าในเนื้อหาเล่มนี้เมื่อนำเอาความรู้ของเอ่อเมื่อคนสมัยก่อน กับคนปัจจุบันมาผสมผสานกันและจะเกิดนวัตกรรมอะไรขึ้นนะคะหนังสือเล่มนี้จะอธิบายไว้หมดเลยนะคะขอย้ำอีกทีนะคะหมวดหกร้อยนะคะ นี่นะคะแล้วก็เอ่อ เดี๋ยวนะคะ นี้ข้างในข้างในเราก็จะมีนะคะเป็นรูปทำนาซึ่งเป็นรูปสีให้ทุกท่านได้ดูนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นรูปสีเป็นเนื้อหามีเนื้อหาให้เราได้ดูได้รู้นะคะ ในเรื่องของการทำนาข้าวนะคะ ค่ะแล้วก็ วิธีการทำนาที่ผสมผสานกันไปนะคะค่ะแล้วก็นะคะ จะเป็นเขาเรียกเรียกง่ายๆก็คือว่า เคล็ดลับภูมิปัญญา ในแปลงนานะคะแบบผสมผสานนะคะค่ะในนี้ก็จะมีบอกรายละเอียดไว้หมดเลยนะคะ ค่ะถ้าท่าน ใดต้องการรู้เนื้อหาในเล่มนี้นะคะสามารถ ยืมได้ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอไชโยของเรานะคะซึ่งเปิดให้บริการยืมคืนหนังสือตลอดนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ช่วงนี้ทุกท่านอาจจะทราบว่าช่วงนี้เป็นเกี่ยวกับโควิดนะคะโควิดของเรานะคะ ก็ อยากจะบอกว่า ทาง ห้องสมุดกศน.อำเภอไชโยห้องสมุดประชาชนอำเภอไชโยและสำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทองนะคะก็ห่วงใยนะคะเราจะฝ่าฟันอุปสรรควิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะค่ะก็วันนี้บรรณจอยก็ขอแนะนำหนังสือเล่มนี้นะคะพร้อมกับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติกับแสงพระอาทิตย์ที่ ดูสวยงามยามเย็นนะคะค่ะ ก็เดี๋ยวคราวหน้านะคะเรามาติดตามกันนะคะว่าบรรจอยจะเอาหนังสือเล่มไหนมาแนะนำนะคะค่ะ สุดท้ายนี้ก็จะขอฝากไว้นะคะเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Facebook ห้องสมุดประชาชนอำเภอไชโยด้วยนะคะค่ะแล้วทุกอย่างเราก็จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย